MARU SHOP ร้านบริการรับเติม Robux ราคาถูก gift game pass map ต่างๆ และยังมีสัตว์ map Grow a Garden ขายอีกด้วย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม ก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผม Skythunderz กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในอัปเดตของ Basketball Zero ครับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนหรือ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะ ปีนี้ก็ใกล้จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับเนาะโอเคนะครับ อัปเดตในวันนี้นะครับของ Basketball Zero จริงๆเนี่ยผมจะไม่มาอัดคลิปยาวนะครับ จริงๆผมจะอัดเป็นคลิปสั้นด้วยซ้ำนะครับ คลิปในอาทิตย์นี้นะ เพราะว่าถือว่ามันไม่มีอัปเดตอะไรเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าที่ผมอ่านนะครับ ถ้าที่ผมอ่านอ่านมานะก็คืออาทิตย์นี้นะครับ ก็อย่างแรกครับที่เราจะเห็นชัดเจนเลยคือสไตล์ไซเบอร์กลับมานั่นเองนะครับ สไตล์ไซเบอร์ก็อย่างผมเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะก็จะเป็น โอ จี Cyber อย่างนี้นะเห็นไหมคือคนที่เคยมีอะไรก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น โอ จี Cyber นั่นเองนะครับ ส่วนโซนนะครับ โซนใครมีอยู่แล้วก็ก็ได้เป็นโซนช็อคนะครับ ก็มาสุ่มกันได้นะครับ โซนก็มาสุ่มกันนะครับ สไตล์ก็มาสุ่มกันได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะสุ่มเนาะก็อยู่ประมาณอ่าหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เปล่าวะประมาณหกวันนะครับเอออย่าไปตีว่าหนึ่งอาทิตย์เลยหกวันเองนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาในส่วนของ Code นะครับ Code ก็นี่ครับตามนี้เลยครับ เปิด Code ขึ้นมาเห็นเลย CYBERRETURN นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ได้ ยี่สิบ Lucky Star Spin กับ ยี่สิบ Lucky Zone Spin นั่นเองนะครับผม โอเค ในส่วนนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละ Code นะครับ ส่วนพวก skill อะเท่าที่ผมไปอ่านมานะ skill ของไซเบอร์สไตล์ของไซเบอร์คือเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เหมือนเดิมหมดเลย ส่วนพวกนี้ก็ผมไม่รู้เป็นของเก่าหรือของใหม่นะก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เออ นี่สนามใหม่เหรอ อ่ะโอ้นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับ อ่ะ ก็มาซื้อกันได้ครับ ผมก็มองว่าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเอ่อ emote นะครับ อันนี้ก็ เอ่อ หมวก หมวกไซเบอร์นะ แล้วก็ green graffiti นะครับ ก็ขอดู map ก่อน อ่า map ใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่านะ ก็ขออภัยณส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้ map ใหม่นะครับ อู้ เออทำแสงเงามาดีแต่รู้สึกว่ามันจะ เออไม่รู้ว่ะ ผมรู้สึกมันมัน มันดูมันดูมันดูเหมือนจะไม่เข้ากันนะเข้าใจที่ผมพูดในแชทคือมันดูเหมือนจะไม่เข้าเข้าไม่ไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะแต่ skill ก็เหมือนเดิมครับ Implant ก็คือต้อง เอ่อ แปลงร่างนั่นแหละครับเออมันก็คือแปลงร่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม้ก็เหมือนเดิมครับ เป็น skill steal อะเนาะนะครับแล้วก็เป็น skill V แบบ ถ้าเป็นแบบมีบังก็เป็น try me เหมือนเดิมครับ ก็คือถ้าโดนถ้าโดน steal ก็เป็น skill counter ครับเหมือนเดิมครับ skill ไม่เปลี่ยนนะครับ skill ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรอะไรเปลี่ยน เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นเองนะครับสำหรับสไตล์ไซเบอร์เนาะวันนี้เท่านี้นะครับสำหรับสไตล์ไซเบอร์ในอาทิตย์นี้ก็ข่าวที่จะมาแจ้งนะครับ ก็คือเผื่อหลายท่านหลายๆคนยังไม่รับทราบกันก็คือเอาจริงอะตามหลักอะผมอะก็ทำคลิปใน YouTube เป็นหลักถูกต้องไหมครับ แต่ว่า อ่าผมไลฟ์อ่ะผมผมไลฟ์ด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็เข้า Discord มาดูแจ้งเตือนได้ว่าผมจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์นะครับ ก็คือผมจะไลฟ์ใน TikTok นั่นเองนะครับ ส่วน TikTok เนี่ย คือถ้ามีคนถามว่าทำไมผมไปไลฟ์ TikTok คือผมไลฟ์ใน YouTube ไม่ได้นะครับไอ้คำว่าไม่ได้นี่คือไม่ใช่ว่ามันแบบไลฟ์ไม่ได้นะ คือมันมันไลฟ์ได้ครับ แต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่มันไลฟ์แล้วคือ โอ บี เอส อ่ะมันดึงดึงเน็ตอัพโหลดผมไปไม่สุดนะครับ ก็คือมันเลยทำให้แบบคุณภาพของตอนไลฟ์มันแย่นะครับ ก็คือผมก็เลยต้องไปไลฟ์ใน TikTok แทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ใต้ description นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ ว่าช่องผมช่องไหนนะครับ ก็คือมาติดตามกันเผื่ออะไรก็เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์จริงอะผมผมไลฟ์อยู่ตลอดแหละครับผมไลฟ์แทบทุกวันเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับประมาณผมประมาณกี่อาทิตย์นะสามสี่อาทิตย์หนึ่งเดือนนึงได้แล้วมั้งที่ผมไม่ได้ไลฟ์มานะครับ ก็มีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวก็น่าจะกลับมาไลฟ์แล้วนะครับ ก็น่าจะเคลียร์ปัญหาอะไรให้เสร็จก็ไม่น่าเกินอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ก็คือไอ้ใช้คำว่าไม่เกินช่วงวันที่เจ็ดแล้วกันนะครับอ่าช่วงวันที่เจ็ดนะครับ ผมก็น่าจะกลับมาไลฟ์แล้วนะครับสำหรับอ่า map ต่างๆนะครับ ก็คือผมอาจจะไม่ไลฟ์ Basketball Zero หรอกก็มี map อื่นๆนะครับก็ไปนั่งเล่น map อื่นๆนะใครมีแบบอะไรแนะนำหรือแชทมีอะไรอยากเล่นด้วยก็มาคุยกันได้ในไลฟ์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มี quest มาให้ทำนะส่วนสุดท้ายนะครับ มี quest ให้ทำซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็มาทำก็ได้ครับ ก็เป็นของอ่าพวก emote พวกของแต่งตัวอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำ quest ได้ครับ quest ก็ทำไม่ง่ายๆครับ ไม่ยากนะครับ ก็มาทำกันได้นะครับ ก็ bundle ให้ซื้อเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครมีงบก็มาซื้อได้นั่นเองนะครับผมเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ใครมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด subscribe ให้ช่องของผมกันด้วย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ยังติดตามกันมาอยู่ทุกวันนี้ก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณครับ